มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไอ้ส้มฉุนยังคงขลังนะคะ สายมู แห่ตามรอยถวายน้ำแดงของเล่นเด็ก ก่อนที่จะกระซิบขอเลข หลังให้โชคมาแล้ว 40 งวดค่ะ 20 สิงหาคม 2565 ที่วัดทรงเสวย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ที่ตั้งรูปปั้นไอ้ส้มฉุน แลนด์มาร์คการขอชื่อดังนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเดินทางมาเพื่อกราบไหว้ขอโชคขอลาภจากไอ้ส้มฉุนอย่างไม่ขาดสาย โดยแต่ละคนจะนำเอาของโปรดของไอ้ส้มฉุนมาถวายนะคะ เช่น น้ำแดง ขนมขบเคี้ยวของเล่นเด็ก เสื้อผ้าสีแดง และที่ขาดไม่ได้ก็คือหนังสติ๊กของเล่นชิ้นโปรดของไอ้ส้มฉุนค่ะ และเมื่อบรรดาคอหวยนะคะ อธิษฐานถวายของที่นำมาแล้วนะคะ จะเข้าไปกระซิบข้างหูของไอ้ส้มฉุน เพื่อบอกกล่าวสิ่งที่ต้องการทั้งเรื่องของการงานความรักแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องโชคลาภเงินทอง เพราะว่าไอ้ส้มฉุน วัดทรงเสวยมีชื่อเสียงเรื่องให้โชคให้ลาภให้เลขเด็ดกับผู้ที่มากราบไหว้ ถูกรางวัลติดต่อกันมาแล้วกว่า 40 งวดค่ะ ทำให้ผู้ที่ทราบข่าว ใช้เวลาวันหยุดเดินทางมาเพื่อตามรอยคนโชคดีนะคะ โดยหวังว่าจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปที่ไอ้ส้มฉุนให้โชคให้ลาภด้วยค่ะ ทางนี้จากการสอบถามหลายๆคนมาจากต่างจังหวัด เช่นนครสวรรค์ อุทัยธานี สิงห์บุรี อ่างทอง แล้วก็กรุงเทพมหานครค่ะ โดยเมื่อกระซิบบอกสิ่งต้องการและบรรดาคอหวยพากันไปจุดธูปเพื่อลุ้นเลขที่ปรากฏที่เท่าธูปนะคะ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไปค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ